สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นคลิปรีวิวการใช้งานเครื่องเล่น ซาวด์เบ้าท์ Sony TCM 60 นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ซาวด์เบ้าท์เครื่องนี้เป็นระบบสเตอริโอนะคะ สเตอริโอคาสเซ็ต TCS 60 เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวเครื่องนะคะ โดยรวมสภาพตัวเครื่องถือว่าโอเคเลยค่ะ สภาพดีไม่มีแตกหักเสียหาย อาจจะมีก็มีสีที่มันเฟดไปนิดหน่อย เพราะว่าระยะเวลามันนานแล้วนะคะ นี่โดยรวม ตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะคะ ให้เสียงสเตอริโอ คือส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องเล่นซาวด์เบ้าท์จะให้เสียงเป็นเสียง โมโน เสียงโมโนก็คือออกแค่เสียงซ้ายด้านเดียว แต่ถ้าเป็นสเตอริโอเนี่ยก็จะออกทั้งซ้ายและขวา ซึ่งตัวนี้เป็นระบบสเตอริโอนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานของเครื่องเล่นซาวด์เบ้าท์เผื่อบางท่านอาจจะ ไม่ทัน น้องๆบางคนอาจจะไม่ทันนะคะ ก็จะแนะนำในคลิปนี้เลย ปุ่มแรก นี่ที่มีจุดแดงๆตัวนี้นะคะ ก็คือปุ่มอัดเพลง ปุ่มอัดเสียง ปุ่มอัดเสียง ปุ่ม record นั่นเอง ก็คือเวลาการใช้งานเนี่ยกดปุ่มนี้แล้วเดี๋ยวปุ่ม play สองปุ่มเนี้ยมันจะจมลงไปพร้อมกัน แล้วเทปเนี่ยมันก็จะบันทึกเสียงที่เราอัดเข้าไป เสียงนกที่บ้านดังมาก นะคะ อันนี้เป็นปุ่มอัดเสียง ตัวนี้เป็นปุ่ม stop ก็คือหยุดการเล่นเทป อันนี้เป็นปุ่ม play นี่ปุ่ม play ก็คือใช้ในระบบการเล่นเทป สองปุ่มนี้เป็นกอเดินหน้ากับถอยหลังนะคะ ส่วนปุ่มด้านหน้านี้เป็นปุ่ม pause ก็คือหยุดชั่วคราว อันนี้เป็นปุ่มกลับหน้าเทป สมมุติเราใส่ม้วนนี้นะคะ ใส่ด้าน A เข้าไป เราอยากฟังด้าน B เราก็ ปรับตรงนี้มันก็จะไปเล่นเทปด้าน B ให้นะคะ แล้วก็ ด้านหน้าเครื่อง สองปุ่มนี้ใช้กับระบบการอัดเสียงนะคะ เนี่ยถ้าเราอัดเสียงแล้วเราอยากจะปรับ ตัดเสียงรบกวนเราก็กดปรับตรงนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นการปรับระดับไมค์ความดังของไมค์ อันนี้เป็นกรณีที่เราไม่ใช้ไมโครโฟนอัดเสียง แต่เราจะพูดเราก็มาพูดใส่ตรงนี้ มันก็จะดูดเสียงเข้าไป นะคะ ด้านนี้จะเป็น pause อันนี้ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ นับรอบการหมุนของเทป แต่ตัวนี้ตัวนับรอบเคาน์เตอร์เนี่ยมันใช้การไม่ได้แล้วนะคะ แต่มันไม่มีผลใดๆกับระบบการเล่นเทปเลย ตัวนี้เป็นช่องเสียบหูฟังหรือลำโพง อันนี้เป็นช่องเสียบไมโครโฟนเวลาเราอัดเสียง ส่วนอันนี้เป็น volume แนะนำให้เปิดไม่เกินระดับ 8 นะคะ เพราะว่าถ้าเกินเนี่ยถ้าไป 9 ไป 10 เนี่ยลำโพงในตัวเครื่องอะเสียงมันอาจจะแตกได้ แต่มันก็เปิดเล่นได้นั่นแหละ แต่ไม่แนะนำให้เปิดไปสุดขนาดนั้นเนาะ ถนอมรักษาลำโพง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการบอกชื่อรุ่น แล้วก็ตรงนี้ สำหรับใช้เสียบใช้ไฟหม้อแปลงไฟใช้ไฟบ้านนะคะ จะเป็นช่อง DC 3 โวลต์ ใช้ไฟ 3 โวลต์ ส่วนรางถ่านก็ยังสะอาดนะคะ ไม่มีสนิม ถ่านก็ใช้เป็น AA 2 ก้อน มันไม่โฟกัส นี่ เวลาใส่ถ่านก็ใส่เอาด้านบวก เอาขั้วบวกเข้าไปข้างใน แบบนี้ เราก็ดันไปให้สุด ส่วนอันนี้เราก็เอาด้านลบ ดันสปริงเข้าไป แล้วก็กึ๊บกดลง เรียบร้อย พับอันนี้เข้าไปข้างใน อันนี้เป็นตัวดึงถ่าน นี่ กดปุ๊บ อันนี้คือใส่ถ่านเรียบร้อย เราจะให้ดูระบบการเล่นเทป ใส่เข้าไปให้ตรงช่องมันนะคะ ปุ๊บ เสร็จแล้วกด แล้วก็กดปุ่ม play อันนี้ตั้งไว้ระดับ 8 นะ เคาน์เตอร์นับรอบไม่หมุนแล้วนะ เนี่ย ตัวนี้ไม่หมุนละ ไปจะเปิดระบบการกอเทป กดกออยู่นะคะ หมุนนะ กออีกด้านหนึ่ง หมุนนะคะ กดเพย์ ปุ่มพอสใช้ได้ ถ้าเราจะกลับหน้าเทปเราก็กด stop ก่อน ปุ๊บ เราก็กดปุ่มนี้ เดี๋ยวสังเกตตัวสีเขียวนะคะ มันจะเลื่อนมาฝั่งนี้ เลื่อนมาแล้วนะ เนี่ยคือมันจะเล่นอีกด้านหนึ่งละ เราก็กด play ถ้าเราจะกลับเราก็ มาละ ถ้าเราจะกลับอีกด้านกด stop ก่อนแล้วก็กดปึ๊บมันจะมาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ ถ้าจะกดให้มันเล่นด้านนี้เนี่ยเราต้องกด stop ก่อน นะ แต่ถ้าเราจะกดให้พอมันเล่นด้านนี้แล้วเราจะกลับไปด้านเนี้ยไม่ต้อง stop แล้วกดเลื่อนได้เลย เห็นไหม แต่ถ้าเราจะเอากลับไปถ้าเราไม่ stop มันจะไม่ไปนะคะเราต้องกด stop ก่อนปึ๊บแล้วก็ถึงจะกด ส่วนปุ่มนี้เป็นการปรับระดับ speed ของเทปแนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ถ้าไปยุ่งกับมันเยอะเสียงมันไม่อันเนี้ยตั้งให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะมันมีขีดบอกอยู่ อย่าไปตั้งให้มันไปซ้ายหรือไปขวาเยอะเกินไม่งั้นเดี๋ยวจะตกใจคิดว่าเครื่องเล่นพัง เดี๋ยวต่อไปจะลองทดสอบโหมดอัดเสียง ให้ฟัง อันนี้จะเป็นม้วนเทปที่เราจะนำมาอัดเสียงเป็นม้วนที่ไม่ใช้แล้วนะคะ นี่ ม้วนที่เราจะนำมาอัดเนี่ยให้สังเกตว่าตรงตูดเทปตรงเนี้ย มันจะต้องไม่โดนหักออกไปนะ ถ้ามันโดนหักออกไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันป้องกันการอัดเทปซ้ำ มันก็จะใช้อัดไม่ได้ต้องเลือกม้วนเทปที่ยังไม่หักเขี้ยวตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นม้วนเทปที่ไม่ใช้แล้วแล้วก็มาไว้สำหรับอัดเสียง แต่เปิดให้ฟัง มันมีเสียงอยู่แล้วนะ เราจะทดสอบอัดเสียงเข้าไปแล้วก็กดปุ่มแดงปุ่มที่มีสัญลักษณ์สีแดงแล้วก็กด นี่ สังเกตว่าเวลาเราอัดเสียงเนี่ยปุ่มแดงกับปุ่มเพมันจะจมลงไปมันจะกดลงไปพร้อมคู่กัน ตอนนี้มันคืออัดเสียงที่เราพูดเข้าไปแล้ว ถ้าเราจะให้ชัดๆเราก็พูดใส่ตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวจะพูดก่อนนะ ทดสอบระบบอัดเสียง Sony TCS-60 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 โอเคพูดใส่ไปแล้วนะ หยุดแล้วก็มาฟังกัน โอเคประมาณนี้
คู่กัน
ตอนนี้มันคืออัดเสียงที่เราพูดเข้าไปแหละ ถ้าเราจะให้ชัดๆเราก็พูดใส่ตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวจะพูดก่อนนะ ทดสอบระบบอัดเสียง Sony TCS-60 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 โอเค พูดใส่ไปแล้วนะ
นี่ โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ